สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแนะนำการสอนออนไลน์ด้วย Meet นะคะ ทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่หน้า Google Chrome นะคะ เข้ามาหน้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ไปที่ตรงนี้เลยค่ะ Google Apps นะคะ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นเห็นปุ่มนี้ใช่ไหมคะปุ่ม Meet นะคะ ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นทุกคนเห็น คำว่าการประชุมใหม่ใช่ไหมคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ไปที่เริ่มการประชุมทันทีนะคะ ไปที่รูปเครื่องหมายบวกนะคะ คลิกเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะขอปิดหน้าจอนิดนึงนะคะ ตรงนี้นะคะแถบด้านซ้ายนะคะ ทุกคนเห็นลิงก์ตรงนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปให้เด็กๆของเรานะคะ เพื่อมาร่วม ห้องเรียน Meet ของเรานะคะ ซึ่งเด็กๆที่เรียนด้วย มือถือนะคะ ต้องบอกให้เด็กๆเนี่ยไปดาวน์โหลดแอป Google Meet ก่อนนะคะ ให้เรียบร้อย เมื่อเด็กๆโหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อเขาได้ลิงก์ตรงนี้นะคะ เขาก็จะเข้ามาเรียนกับเราได้นะคะ เราก็ Copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ คัดลอกลิงก์การประชุมแล้ว เราก็ไปวางให้เด็กๆค่ะในกลุ่มนะคะ LINE หรือ แล้วแต่นะคะ จะเป็นส่วนตัวหรือในกลุ่มเรียนนะคะ เราอยากให้ใครเข้ามาร่วมเรียนนะคะ เราก็เอาลิงก์นะคะมาวางนะ คลิกขวาแล้วก็วางนะคะ เพื่อให้เด็กๆเนี่ยเข้าห้องเรียนนะคะ เดี๋ยวกลับไปที่หน้า Meet ของเราต่อนะคะ ไปวางเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมารอเด็กๆเข้ามา จากนั้นนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเด็กๆนะคะมารอเราแล้วนะคะ เราก็เข้าไปกดยอมรับให้เด็กๆเข้ามาค่ะ นักเรียนเข้ามาแล้วเปิดกล้องเลยลูก เข้ามาแล้วเปิดกล้องเลยนะคะ ชยานีได้ยินเสียงครูไหมลูก
ได้ยินค่ะ
ชัดเจนอยู่ใช่ไหมคะ
ชัดค่ะ
โอเค จากนั้นให้ดูที่แถบด้านล่างนะคะ ปุ่มนี้เป็นไมโครโฟนนะคะ สามารถเปิดปิดได้ ส่วนอันนี้ก็คือกล้องนะคะ ต่อไปก็จะเป็นปุ่มนำเสนอนะคะ ซึ่งอันนี้เราสามารถแชร์หน้าจอของเรานะคะ สอนนักเรียนนะคะ 3 จุดนี้นะคะ เราสามารถเปลี่ยน layout ได้นะคะ ก็คือเปลี่ยนมุมมองนะคะ เราต้องการเปลี่ยนแบบไหนก็ลองเปลี่ยนดูนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบเรียงชิดกันนะคะ หรือจะเป็นแบบสปอตไลท์ แถบด้านข้างลองดูนะคะ จากนั้นนะคะ จะเป็นการใช้เอฟเฟกต์ภาพพื้นหลังของเรานะคะ ต้องการแบบไหนก็สามารถเลือกได้นะคะ ก็ลองเลือกลองใช้ดูนะคะ แต่นี้จะมีข้อเสียคือ บางครั้งเนี่ย ถ้าเราเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ มือมันก็อาจจะหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ชอบใช้ก็คือใช้เบลอนะคะ เบลอด้านหลังเอา จากนั้นนะคะแท็บอันนี้คำสั่งแชทนะคะ เราก็เปิดไว้นะคะ อนุญาตให้เด็กๆเนี่ย สามารถพิมพ์ข้อความถึงเราได้นะคะ อาจจะรายงานตัวหรือว่าทักทายหรือตอบคำถามก็ ในแชทได้เลยค่ะ สมมติว่าตอนนี้เราสอนเด็กเรียบร้อยแล้วนะคะ บอกลากันเรียบร้อยแล้ว เราก็ กด ที่ปุ่มโทรนะคะ สีแดงนะคะ กดจบการโทรค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะสำหรับ การเรียนด้วย Google Meet นะคะ ทุกคนลองนำไปใช้ดูนะคะ เปลี่ยนรูปแบบนะคะในการสอนใหม่ๆเด็กๆจะได้ไม่เบื่อนะคะ ไม่ซ้ำซากจำเจนะคะ และเราก็ยังสามารถ พูดคุยโต้ตอบกับเด็กๆได้ด้วยค่ะ เป็นการสร้างปฏิสัมพันธ์นะคะ ระหว่างครูกับเด็กนะคะ ที่สำคัญก็คือได้เห็นพฤติกรรมการเรียนของเด็กๆด้วยนะคะ ยังไงลอง ไปใช้ดูกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ